สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็เจอกันใน EP ต่อมาเสื้อนี้ 3 EP แล้วใช่ไหมครับ ก็วันนี้มันเป็นวันหยุดนะครับ วันขึ้นปีใหม่ก็สวัสดีทักทายเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะครับ ก็เป็นวันว่างเนาะก็เลยพยายามทำนะครับ เกี่ยวกับต้นไม้ขยายต้นไม้ให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ แกะสูตรดินไปเรื่อยๆนะครับ อย่าง EP ที่ผ่านมาก็เราได้สูตรดินของฟิโลเดนดอนมาแบบสุดยอดมาก 1 สัปดาห์เชื่อไหมครับ ก็ใบแตกเยอะมากเหมือนที่เพื่อนๆเห็นที่ผ่านมานะครับ แล้ววันนี้นะครับเมื่อก่อนสิ้นปีนะครับ ประมาณกลางเดือนธันวาคมนะครับ Mister M ได้พาพี่สาวนะครับไปรับน้องออดิบด่างขาวมานะครับ ต้นละ 7,500 บาทนะครับ ตอนสมัยนั้นมันแพงเนาะแต่เมื่อประมาณสิ้นปีนี้เหลือต้นละพันสองพันตอนไปรับนี่ไม่อยากไปรับเลยเนาะแต่ก็เราซื้อไว้แล้วนะครับ ก็จำเป็นต้องไปรับนะครับ ฝากเขาเลี้ยงไว้ 1 เดือน ก็เลยไปเห็นดินปลูกเขานะครับ ไปเห็นดินปลูกเขา Mister M ก็โอ้ยทำไมช้างเขาสวยงามอะไรเงี้ยครับ ไม้ที่เป็นอโลคาเซียของเขาน่ะค่อนข้างจะสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็เขา present เรื่องของดินแล้วก็รากของเขาเนี่ยมีรากฝอยรากขาวเยอะมากนะครับ เต็มกระถางไปหมดเลย เขาก็ present เรื่องสูตรดินมานะครับ ด้วยความรักของเราในการเพาะปลูกต้นไม้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เราได้ต้นนี้มาครับเนี่ยฮะอันนี้เป็นต้นเพชรเจ็ดสีนะครับ เป็นอโลคาเซียนะครับ ตอนได้มาเนี่ยแค่1ใบนะครับ แล้วก็ใบก็สูงประมาณนี้นะครับ แต่เขาทิ้งใบไปละตัดใบไปละ อันนี้เป็นใบที่2ใบที่3มาก็ด่างตั้งแต่เล็กเลยนะครับ สวยงามมากดูที่ก้านก็ด่างสวยเลยนะครับ ต้นนี้เราเคยเปิดเสนอขายไปที่ 5,000 บาทนะครับ แต่แม่ค้าเขายกเก็บนะครับ เพราะแม่ค้าอยากเก็บไว้อยากได้ก็เลยไม่ได้ขายนะครับไปเลยนะครับ ก็เราคงต้องเก็บไว้และดูแลน้องเขา แล้วก็เราไปเห็นฟอร์มใหญ่ๆเนาะเขาสวยงามมากเลยนะครับ แต่วันนี้ไม่ใช่เฉพาะมา present ในเรื่องของอโลคาเซียเพชรเจ็ดสีตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้อยากมาทดลองไปกับเพื่อนๆนะครับ ถามว่าตัวเองไปเห็นในเรื่องของต้นไม้ที่พี่เขานะครับปลูกมาใช้สูตรดินเนี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับ สมบูรณ์เลยไม้ดีมากนะครับ ฟอร์มดีใบสวยนะครับ ก็เลยว่าจะเอามาลองทดลองใช้นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่า1กิโลนะครับ ถุงเนี้ยมี1กิโลนะ เพื่อนๆลองทายดูสิครับว่าถุงเนี้ยราคาเท่าไหร่นะครับใน1กิโลนี้นะครับ ก็แพงนะครับเราได้เลยว่าแพงเนาะดินปลูกถุงนี้นะครับ1กิโลอยู่ที่150 บาทนะครับ150 บาทเห็นไหมโอ้โห1กิโล150 บาท ซึ่ง มูลไส้เดือน 1 กิโลเหมือนกันครับ 20 บาทนะครับ 20 บาทนะ ฉะนั้นแล้วมันเป็นเรื่องของความพึงพอใจจริงๆในเรื่องของการที่เราจะซื้อหรือเราจะชอบนะครับในเมื่อเราต้องการซื้อมาเพื่อดูวัสดุปลูกของเขามีอะไรบ้างเหมือนแบบเรามาแกะสูตรอาหารเนี่ยมาแตกสูตรดูว่ามันมีอะไรบ้างในเนี้ยนะครับเราพอน่าจะแกะได้บ้างนะครับส่วนส่วนผสมเนี่ยมันก็อยู่ที่เราว่าเราค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับเหมือนฟิโลเดนดอนเมื่อกี้1ต่อ1ต่อ1ต่อ1 0.5 อะไรเงี้ยเราจะรู้เลยว่าส่วนผสมแต่ละส่วนเนี่ยอันไหนที่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์อันไหนสมควรไม่สมควรอันไหนที่ใช้ได้แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราใส่เพื่อเพิ่มปริมาณของวัสดุปลูกอะไรเงี้ยนะมันเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ของเรานะครับแล้ววันนี้Mister Mก็จะพาเพื่อนๆในการลงทุน 150 บาทต่อถุงเนี่ยมาแกะสูตรดูว่าในถุงเนี่ยเขาใส่อะไรมาบ้างแล้วจะทำให้ต้นไม้ของเราสวยมากขึ้นกว่าเดิมไหมที่จริงสูตรดินของ Mister M ก็สวยแล้วนะครับรากขาวข้างในเดินดีนะครับแต่เราอยากลองนะครับเราอยากลองเราอยากรู้นะครับก็เลยเปลี่ยนกระถางไปด้วยเลยนะการเปลี่ยนครั้งนี้ก็จะเอาดินออกให้มากที่สุดนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนที่เราจะ ไปปลูกเราก็จะมาดูในดิน เนื้อดินของเขาว่าส่วนผสมของเขาน่าจะมีอะไรบ้าง เรามา ดูกันเลยครับว่าส่วนผสมของเนื้อดินมีอะไรบ้างเพื่อนๆมีหินภูเขาไฟนะครับเบอร์0เบอร์ SS เนี่ยหินภูเขาไฟ มีกากใจ ใบก้ามปูสับนี่ละสับละเอียด มีน่าจะมีปุ๋ยคอกมูลไส้เดือนนะแล้วก็ รวมถึง มีเนื้อทรายด้วยนะครับเพื่อนๆมีเนื้อทรายด้วยนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะมีเนื้อทรายด้วยแล้วก็ น่าจะ เพอร์ไลท์นะครับเพอร์ไลท์ก็ใส่มาเหมือนกันนะครับ ที่จริงวัสดุปลูกเขาก็ใกล้เคียงกับเรานะแต่หนึ่งอย่างที่เขาไม่ใส่ลงไปนั่นก็คือกากมะพร้าวสับนะครับกากมะพร้าวสับเขาไม่ใส่นะครับแล้วก็อย่างที่ Mister M แนะนำเพื่อนๆไปก็อย่างที่เราทราบกันเนาะว่าถ้าเป็นสายอโลคาเซียเนี่ยซึ่งดินปลูกที่ Mister M ซื้อมาเนี่ยเป็นดินปลูกสำหรับอโลคาเซียเลยว่าอโลคาเซียเขาจะมีไข่ใช่ไหมครับเขาจะมีไข่ฉะนั้นแล้วเวลาที่เราลื้อเอาไข่เก็บไข่เขาเนี่ยถ้ามีกากมะพร้าวสับเนี่ย รากของเขาจะไปชอนชัยในกากมะพร้าวแล้วเวลาเราลื้อไข่หรืออะไรเงี้ยไปดึงกากมะพร้าวออกเนี่ยรากของเขาจะหลุดออกมาด้วยนะครับฉะนั้นแล้วสายอโลคาเซียเราจะต้องงดนะครับงดกากมะพร้าวสับนะครับแต่เป็นกากมะพร้าวสับละเอียดนั้นได้นะครับละเอียดได้นะโอเคส่วนผสมน่าจะมีเนี่ยเราแตกสูตรได้ประมาณอย่างเงี้ยเพื่อนๆหินภูเขาไฟเยอะเลยแหละนะ มีใบก้ามปูเห็นชัดเจนนะครับซากพืชเนี่ยเป็นใบก้ามปูทั้งนั้นเลยเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับนะก็เดี๋ยวเรามาลองกันดูเนาะว่าสูตรดินนี้เขาจะสุดยอดขนาดไหน Mister M ให้เวลาแค่1เดือนใน1เดือนนี้คือเดี๋ยวสิ้นเดือนมกราเรามาเจอกันว่าต้องมีอย่างน้อย2ใบเพิ่มขึ้นมาฉะนั้นแล้วจะต้องมี4ใบนะครับสิ้นเดือนมกรานี้เราต้องมาลุ้นกันว่าต้องมี4ใบนะครับต้องมี4ใบ เพราะว่า ในส่วนของ ยอดหรือหลอดที่3ยังไม่ออกนะครับเพราะว่าอันเนี้ย ใบที่2เพิ่งกำลังกลางนะครับแต่ยังไม่เต็มที่เนาะเราก็จะมาเปลี่ยนมาลุ้นกันเลยนะครับมาลงมือกันเลยครับก็วันนี้จะใช้กระถางเป็นกระถาง10นิ้วนะครับเพื่อนๆ 10.5 นิ้วเนาะเป็นกระถางนี้ 10.5 นิ้วนะครับ Mister M จะลองด้วย กาบมะพร้าวสับนะครับเพื่อที่ป้องกันไม่ให้ดินเขาหลุดออกจากก้นกระถางแต่ใส่ไม่เยอะนะ ใส่แค่ปิดรูก้นกระถางเฉยๆนะครับ เพราะว่ากลัวรากเขาลงมาจับเหมือนกันนะ เนี่ยนะครับใส่เพื่อปิดรูตูดกระถางเฉยๆแบบนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ดินปลูก ของพี่เขานะครับอันนี้ยังไม่เอ่ยชื่อนะถ้ามันโอเคดี ผลการทดสอบดีเดี๋ยวจะแนะนำนะครับคือสิ้นเดือนมกรา มาตามดูกันนะครับเทลงไป ครึ่งหนึ่งนะครับ ดินของพี่เขาค่อนข้างจะร่วนซุยแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ซากพืชหรือใบก้ามปูเยอะมาก ตอนนี้เราหมักไว้แล้วนะใกล้จะครบ1เดือนละเดี๋ยวเราจะได้ใช้ละใบก้ามปูของเรา นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับใส่ลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะมาลื้อเพชรเจ็ดสีของเรานะครับตอนนี้หลังกล้องแม่บ้านไม่ค่อยยิ้มนะครับ เพราะแม่บ้านค่อนข้างจะ เป็นห่วงน้องเห็นไหมที่จริงสูตรดินของเราก็ work แล้วนะเนี่ยเห็นไหมรากเต็มกระถางเลย นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ แต่ไม่เป็นไรเพื่อ ในการแตกสูตรและการเรียนรู้เราต้องยอมลงทุนนะครับต้องยอมลงทุน ที่จริงต้องใช้น้ำช่วยเนาะแต่เราไม่เป็นไรครับค่อยๆ บิเขา ต้นนี้เพาะจากไข่นะครับเพื่อนๆหลังจากที่เขาเลยช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าอะไรครับโตเนี่ยเขาจะโตไวและลำต้นใหญ่มากนะครับนี่เพาะจากไข่ประมาณนิ้วก้อยนี่เองนะนิ้วก้อยนี่เองนะครับเพาะจากไข่นะครับ ใช้เวลาในการเพาะถึงขนาดนี้ประมาณ2เดือนนะครับใช้เวลาประมาณ2เดือน ไข่เพชรเจ็ดสีจะไวหน่อยนะ ไวกว่าไข่ช้างนะครับ ไวกว่าไข่บอลกระดาษดำด่างเห็นไหมนี่ไข่เขาอยู่นี่ เห็นไข่เขาไหมครับนี่บะเอกบะเอกเลยที่จริงเราน่าจะยกยอดได้เนาะที่จริงเรามีฝีมือในการยกยอดนะ เดี๋ยวครบ1เดือนก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมายกยอดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่รากเขาก็มาแล้วนะครับเพื่อนๆก็จับมาวางนะครับจัดรากให้สวยงาม ชึบ ชึบ ที่จริงเทคนิคแบบนี้วิธีการปลูกแบบนี้เขาเรียกว่ายกจอมนะครับยกจอมก็หมายถึงว่าเราจะทำให้รากเขาแบบตั้งๆแบบนี้นะครับแล้วก็เทดินลงไป ให้ดินไป ประสานรากกับเขาเองนะครับประสานรากเขาเองยกเขาขึ้นมานะครับ ใส่ลงไป ซึ่งมันจะทำให้รากเขาหยั่งลงเร็วกว่า ที่เราเอารากแบบเขาแบแบนอนๆปกติอย่างนี้นะอันนี้ไม่รู้นะว่า Mister M อธิบายถูกหรือเปล่านะครับแต่ทุกครั้งเนี่ย Mister M จะปลูกอย่างนี้นะครับคือปลูกวิธีการยกจอมนะครับ คือหิ้วต้นเขาขึ้นมาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ1 กิโลผ่านไปครับ กระถาง10 นิ้วยังไม่เต็มเลยครับเพื่อนๆโอ้โห วัสดุปลูก ต้นนี้ใช้เกือบ200 บาทนะใช้เกือบ200 บาทเลยทีเดียว ใส่อีกนิดใส่อีกนิด ของแพงนะของแพงนะเนี่ย ไม่ใช่แพงธรรมดานะแพงแพงนะครับ แต่ก็ มันต้องเห็นผลนะถ้าไม่เห็นผลนี่เอาไปคืนนะครับ <laughs> เพราะพี่เขาท้านะครับ ถ้าไม่เห็นผลนี่ยินดีคืนเงินนะครับไม่ต้องคืนของนะคืนเงินนะ ก็กดนิดหน่อยนะครับกดเบาๆนะครับ เวลาปลูกเช่นเดียวกันแนะนำทุกครั้งเลยนะครับเพื่อนๆอย่าใส่ดินเต็มเนาะเขาจะมีขอบ เส้นของกระถางอยู่นะครับให้อยู่ในขอบเส้นนะครับเนี่ยมันจะได้มีพื้นที่สำหรับการรดน้ำน้ำจะไม่ได้กระชอกออกนะครับ ต่อไปเรามาผสมน้ำอมฤตนะครับเราต้องใช้น้ำอมฤตของเราอยู่ดี เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าดินของพี่เขาเนี่ยผ่านการพัชเจอไรซ์มาหรือเปล่าหรือการอบการคั่วมาหรือเปล่านะครับ น้ำอมฤตก็เริ่มจากไตรโคเดอร์มานะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ ไตรโคเดอร์มาเราใส่ไม่เยอะเนาะ B1 นะครับ1ช้อนชา แล้วก็ คนนะครับให้ตัวยาและน้ำเข้ากัน แล้วก็ลดราดเลยนะครับ ดินของพี่เขาก็ค่อนข้างโปร่งนะครับถือว่าลดเสร็จปุ๊บน้ำก็ไหลลงมาทันทีนะครับ แล้วสุดท้ายเราก็ไม่ทิ้งเขานะครับ 1 ช้อนชาโรยลงไปครับกับออสโมโคสนะครับใส่ลงไปนะครับ1ช้อนชาโรยด้านหน้าเลยนะครับโรยด้านหน้าเลยนะ เอาละครับวันนี้ก็ Mister M พาเพื่อนๆนะครับมาพิสูจน์นะครับดินปลูกในราคา ถุงละ150 บาทนะครับแต่ Mister M คิดว่าดินปลูกฟิโลเดนดอนของ Mister M เนี่ยจะขายถุงละ40 บาทพอนะครับเดี๋ยวถ้ารออีกต้นหนึ่งประสบความสำเร็จเราจะผลิตดินขายแน่นอนนะครับแต่อันนี้เป็นของพี่เขาเหมาะสำหรับอโลคาเซียนะครับถุงละ150 บาทต่อ1กิโลนะครับใครชอบ EP นี้อย่าลืมติดตามกันนะครับว่าสิ้นเดือนมกราจะเป็นยังไงให้เวลาน้องเขาแค่1เดือนเท่านั้นให้เวลาพิสูจน์ดินแค่1เดือนเท่านั้นอย่างน้อยต้องมีขึ้นมา2ใบนะครับเอาละครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับกับวันนี้พามาพิสูจน์ดินปลูกในราคา150 บาทกับต้น เพชร7สีของเราครับลาไปก่อนครับ